การวางคือความกล้ารูปแบบหนึ่ง ในชีวิตของคนเรามีหลายครั้งที่เราต้องเผชิญกับความยึดติดความกลัวความอยากได้อยากมี หรือแม้แต่ความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นจากสิ่งต่างๆรอบตัวและในใจเราเอง การจะก้าวผ่านความรู้สึกเหล่านี้ไปได้อย่างสงบและมั่นคงนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ในทางธรรมะ มีแนวทางหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถเผชิญหน้ากับความยากลำบากเหล่านี้ได้อย่างกล้าหาญ นั่นก็คือการวางหรือการปล่อยวางนั่นเอง การวางไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่การยอมแพ้หรือหนีปัญหาแต่เป็นความกล้าที่แท้จริง เพราะการวางคือการกล้าที่จะยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตยอมรับความไม่แน่นอน ยอมรับความเปลี่ยนแปลงและกล้าที่จะปล่อยมือจากสิ่งที่เรายึดติดจับจ้อง หรือยึดมั่นว่าต้องเป็นไปอย่างที่ใจเราอยากให้เป็น ความกล้าที่ต้องใช้ในการวางคือความกล้าที่จะเผชิญกับความรู้สึกไม่สบายใจ กล้าที่จะปล่อยความอยากความโกรธความกลัว หรือแม้แต่ความรักที่อาจเป็นเหตุให้เราทุกข์ใจลงไปได้ โดยไม่ต้องพยายามจับมันไว้แน่นๆ หรือพยายามครอบครองมันอย่างสุดชีวิต เมื่อเราวางสิ่งต่างๆลงนั่นหมายความว่า เราไม่ได้ถูกผูกมัดด้วยความรู้สึกหรือสิ่งของเหล่านั้นอีกต่อไป เรากล้าที่จะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่พยายามควบคุมหรือบังคับ แต่ก็ไม่ได้ปล่อยแบบไร้สติ ไม่มีความรับผิดชอบการวางคือการปล่อยอย่างมีสติ มีปัญญาและเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ความกล้าในการวางจึงเป็นความกล้าที่ไม่ใช่แค่การยอมรับแต่เป็นการเข้าถึงความจริงในชีวิตอย่างแท้จริง เป็นความกล้าที่เปิดใจให้กว้างพอที่จะเห็นว่าความยึดติดเป็นสาเหตุของทุกข์ และเราสามารถเลือกได้ว่าจะปล่อยหรือจะเก็บไว้ ถ้าไม่มีความกล้าการวางก็กลายเป็นเรื่องที่ยากเกินไป เพราะคนส่วนใหญ่มักกลัวที่จะสูญเสีย กลัวการเปลี่ยนแปลงหรือกลัวความว่างเปล่า แต่ถ้าเรามีความกล้าที่จะวางได้ เราก็จะพบกับความสงบภายในความเบาสบายของใจ และความเป็นอิสระจากพันธนาการของความอยากได้อยากมี การวางคือความกล้าในรูปแบบหนึ่งที่แสดงออกผ่านการยอมรับความจริง ปล่อยวางความยึดติดและกล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะ ความกล้านี้ไม่ใช่ความกล้าในการทำร้ายหรือเอาชนะผู้อื่น แต่เป็นความกล้าที่เอาชนะใจตัวเอง เอาชนะความกลัวและเอาชนะความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด การวางความกล้าที่แท้จริงของใจ ในชีวิตคนเราเมื่อเจอกับสิ่งที่ทำให้ใจหม่นหมองเจ็บปวดหรือกังวล บ่อยครั้งเราจะพยายามจับหรือยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึก หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ในอดีตที่ยังคงส่งผลกระทบต่อตัวเราการยึดติดนี้ ทำให้ใจเราหนักและเหนื่อยล้าโดยไม่จำเป็น การวางหรือการปล่อยวางจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่การปล่อยสิ่งต่างๆออกไปอย่างง่ายดาย แต่จริงๆแล้วคือการกระทำที่ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างแท้จริง เพราะการวางคือการเผชิญหน้ากับความจริงของชีวิตอย่างเต็มตารับรู้ความเจ็บปวดความไม่แน่นอน และความสูญเสียด้วยใจที่เปิดกว้างและไม่เก็บกด ความกล้าของการเผชิญหน้า การวางไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่สนใจหรือไม่เอาใจใส่กับสิ่งรอบข้าง แต่คือการยอมรับและกล้าหาญที่จะเผชิญกับความจริงอย่างไม่หลบหนี คนที่วางใจเป็นคนที่กล้าเห็นความจริงของสิ่งต่างๆด้วยความจริงใจไม่ใช่ปิดตาหรือหลบเลี่ยง ในทางธรรมการวางคือการไม่ให้ใจติดอยู่กับทุกข์และความอยากเมื่อใจไม่ยึดติดไม่ผูกพัน เรากลับพบว่าใจนั้นปลอดโปร่ง และเป็นอิสระกล้าพอที่จะอยู่กับทุกข์ได้โดยไม่จมดิ่ง กล้าพอที่จะปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามธรรมชาติไม่พยายามควบคุมหรือดันทุรัง การวางกับความไม่แน่นอนของชีวิต ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ สิ่งที่เราเคยมั่นใจและยึดถืออาจสูญสลายไปในพริบตาการวางคือการฝึกใจให้กล้ารับกับความไม่แน่นอนนี้อย่างสงบ ไม่หวั่นไหวไม่ยึดติดกับสิ่งใดจนเกินไป ความกล้าในจุดนี้คือการที่เราไม่หวาดกลัวการสูญเสียไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เราไม่ยึดถือความสุขชั่วคราวหรือความสำเร็จในอดีตเกินไป แต่พร้อมจะปล่อยให้ทุกสิ่งไหลผ่านไปอย่างไม่ผูกพันนี่คือความกล้าที่ลึกซึ้งและแท้จริงที่ไม่ใช่ความกล้าหาญแบบปากเปล่า แต่เป็นความกล้าที่เติบโตจากความเข้าใจและการตื่นรู้ในธรรมชาติของชีวิต การวางคือการรักด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความยึดติด หลายครั้งเราคิดว่าการรักหมายถึงการต้องยึดติดต้องครอบครอง ต้องคอยจับจ้องและพยายามควบคุมแต่แท้จริงแล้วความรักที่แท้จริงนั้นมาพร้อมกับการวางใจ การวางไม่ได้หมายความว่าไม่รักหรือไม่แคร์แต่คือการรักด้วยความเข้าใจว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่เราจะควบคุมได้ทั้งหมดและการปล่อยวางคือการให้สิ่งที่เรารักได้เป็นตัวของมันเอง ด้วยใจที่เปิดกว้างและพร้อมจะรับความเปลี่ยนแปลง นี่คือความกล้าที่ลึกซึ้งที่สุดของใจ เพราะต้องใช้ความอดทนและการปล่อยวางอย่างแท้จริงในความสัมพันธ์ทั้งกับตัวเองและผู้อื่น การวางช่วยให้ใจสงบและแข็งแกร่ง เมื่อใจวางได้ใจจะไม่หวั่นไหวไปตามกระแสอารมณ์หรือความอยากที่ผันแปรอยู่ตลอดเวลา ใจจะสงบและมั่นคงมากขึ้นการวางจึงเป็นเหมือนการฝึกจิตใจให้แข็งแรง ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหนก็ยังคงอยู่ได้อย่างไม่สั่นคลอน ความกล้าของการวางอยู่ตรงที่เรากล้าปล่อยสิ่งที่เคยเป็นความสุขหรือความทุกข์ให้ผ่านไป โดยไม่ยึดติดเพราะรู้ว่านั่นเป็นธรรมชาติของชีวิตและสิ่งที่แท้จริงคือใจที่อยู่ในปัจจุบันสงบและเป็นอิสระ การวางในชีวิตประจำวัน การวางไม่ได้หมายความว่าจะต้องปล่อยทุกสิ่งโดยไม่สนใจ แต่เป็นการรู้จักเลือกวางสิ่งที่ทำให้ใจทุกข์หรือยึดติดเกินไป เช่น วางความคาดหวังที่เกินจริง วางความโกรธหรือความเกลียดชัง วางความกลัวที่จะสูญเสีย วางความอยากได้อยากมีเกินจำเป็น เมื่อเราฝึกวางในชีวิตประจำวันใจจะค่อยๆเบาสบายขึ้นมีความกล้าในการเผชิญสิ่งต่างๆมากขึ้น และสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆด้วยความสงบและสติปัญญา การวางคือความกล้าที่แท้จริงของใจ เพราะเป็นการกล้าที่จะปล่อยสิ่งที่เคยยึดติดสิ่งที่เคยจับต้องไม่ได้ และกล้าที่จะอยู่กับความจริงของชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดโดยไม่หลบหนีไม่ยึดติด การวางไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนที่เย็นชาแต่ทำให้เราเป็นคนที่รักอย่างเข้าใจ เป็นอิสระจากพันธนาการทางใจ และมีความสงบในทุกสถานการณ์ ความกล้าที่แท้จริงคือกล้าที่จะวางและกล้าที่จะรักอย่างไม่มีเงื่อนไข การปล่อยวางไม่ใช่แค่การทิ้งหรือเลิกยึดถือสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบบผิวเผิน แต่มันคือการเดินทางของจิตใจที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญและความเข้าใจลึกซึ้ง เป็นศิลปะแห่งการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการทั้งหลายที่มองไม่เห็นแต่เหนี่ยวรั้งเราไว้ เช่นความกังวลความกลัวความโกรธ หรือแม้กระทั่งความยึดติดในสิ่งที่เราคิดว่าคือความสุข ความหมายของการปล่อยวางอย่างกล้าหาญ คำว่าปล่อยวางในเชิงธรรมะหมายถึงการละทิ้งความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง และรู้จักอยู่กับสิ่งที่เป็นจริงในปัจจุบันอย่างมีสติและใจสงบแต่การปล่อยวางอย่างกล้าหาญ นั้นเพิ่มความหมายเข้าไปอีกขั้นคือการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดความไม่แน่นอน และความสูญเสียด้วยใจที่ไม่หวาดกลัวแม้จะรู้ว่าสิ่งนั้นจะนำมาซึ่งความไม่สบายใจหรือความเสียใจ แต่เรากล้าปล่อยวางโดยไม่ยึดติดไม่ขังตัวเองอยู่ในกรงของความทุกข์ ทำไมต้องกล้าหาญ การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันเกี่ยวข้องกับการยอมรับสิ่งที่เราไม่อาจควบคุม และการปลดปล่อยสิ่งที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยผูกพัน ความคาดหวังในตัวเองหรือผู้อื่น รวมถึงความคิดและความรู้สึกที่เรายึดถือ ในหลายครั้งเรากลัวการปล่อยวาง เพราะกลัวจะสูญเสียบางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย หรือกลัวความว่างเปล่าที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นความกลัวนี้เป็นสิ่งธรรมชาติ แต่ถ้าเราไม่กล้าปล่อยวางความกลัวและความทุกข์จะยิ่งสะสม จนกลายเป็นโซ่ตรวนที่หนักหน่วงกว่าที่เคย ศิลปะแห่งการปลดปล่อยตัวเอง เริ่มต้นด้วยการรับรู้และยอมรับ การปล่อยวางต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งมองเห็นความรู้สึกที่แท้จริงของใจ ไม่ปฏิเสธความเจ็บปวด หรือความกลัวแต่รับรู้และเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ อยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ การฝึกสติมีบทบาทสำคัญในการปล่อยวาง เพราะช่วยให้เราหยุดคิดวงเวียนในอดีต หรืออนาคตที่ทำให้ใจวุ่นวาย และกลับมาอยู่กับปัจจุบันที่ซึ่งเราสามารถเลือกทำสิ่งที่ดีต่อใจจริงๆ ปลดปล่อยโดยไม่ต้องฝืน การปล่อยวางไม่ใช่การบังคับตัวเองแต่คือการปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามธรรมชาติของมัน เราเรียนรู้ที่จะไม่พยายามควบคุมทุกอย่างไม่ดึงรั้งสิ่งที่ต้องจากไปและไม่ผลักไสสิ่งที่ยังคงอยู่ด้วยความรุนแรง กล้าหาญเผชิญหน้าความเปลี่ยนแปลง ความกล้าหาญในที่นี้คือการกล้ารับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิต โดยไม่ปฏิเสธความจริงที่ว่าไม่มีอะไรจีรัง การปล่อยวางคือการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาแทนที่อย่างเต็มใจ เห็นคุณค่าของการปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสียแต่เป็นการเปิดโอกาสให้ใจได้พักผ่อนได้เติบโต และพบกับความสงบที่แท้จริง ซึ่งเป็นรากฐานของความสุขอย่างยั่งยืน การปล่อยวางในชีวิตประจำวัน เราสามารถฝึกปล่อยวางอย่างกล้าหาญในทุกๆวันตั้งแต่เรื่องเล็กๆ เช่น ความไม่พอใจในสิ่งที่ไม่เป็นไปตามคาดหวังไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ เช่น การสูญเสียคนรักหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตเมื่อฝึกได้อย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มรู้สึกได้ว่าจิตใจเราเบาขึ้นเห็นโลกอย่างชัดเจนขึ้น และมีความสุขง่ายขึ้นโดยไม่ต้องยึดติดกับสิ่งใดมากเกินไป การปล่อยวางอย่างกล้าหาญคือศิลปะที่ต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจลึกซึ้งในตัวเอง มันคือการปลดปล่อยพันธนาการทางใจด้วยความกล้าที่จะเผชิญกับความจริงโดยไม่หวาดกลัว และเปิดโอกาสให้ชีวิตได้เดินหน้าต่อไปอย่างสงบและอิสระ นี่คือหนทางสู่การปลดปล่อยตัวเองจากภาระที่ไม่จำเป็น และพบกับความสุขที่แท้จริงในทุกลมหายใจ ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนมีสิ่งหนึ่ง ที่แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นคือการวางหรือ การปล่อยวางสิ่งที่เคยถือหรือยึดติดเอาไว้ทั้งความคิดความรู้สึกสิ่งของ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์แต่ทำไมการวางถึงไม่ใช่เรื่องง่ายนัก และทำไมต้องใช้ความกล้าในการวางสิ่งเหล่านั้น ความว่างเปล่าคืออะไร ความว่างเปล่าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความว่างเปล่าทางกายภาพอย่างที่เรามองเห็น แต่มันคือช่องว่างที่เกิดขึ้นเมื่อเราเลิกจับยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ความว่างเปล่านี้ คือช่วงเวลาที่ไม่มีสิ่งใดค้ำจุนหรือหนุนหลังจิตใจเราอีกต่อไป เมื่อเราปล่อยวางอะไรบางอย่างแล้ว เราจะพบกับความว่างเปล่านี้ มันอาจจะเป็นความว่างเปล่าที่น่ากลัวเป็นช่องว่างที่ไม่มีความมั่นคงเหมือนก่อนหน้า ทำไมความว่างเปล่าจึงทำให้เรากลัว เพราะความว่างเปล่าหมายถึงความไม่แน่นอน ไม่มีสิ่งใดที่จับต้องได้ ไม่มีความคุ้นเคยให้ยึดเหนี่ยวใจเมื่อสิ่งที่เราเคยยึดถือถูกถอนออกไป เราอาจรู้สึกเหมือนตกอยู่ในที่ว่าง ไม่มีจุดหมาย หรือขาดความมั่นคง เช่นเดียวกับคนที่เดินอยู่บนสะพานที่มั่นคงแล้ว จู่ๆสะพานนั้นถูกถอดออกไป เขาจะรู้สึกกลัวตกลงไปสู่หุบเหวด้านล่างอย่างไร้ทางจับ ความกลัวนี้จึงเป็นสิ่งธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องผิดที่จะรู้สึกเช่นนั้น แล้วทำไมต้องใช้ความกล้าในการวาง ความกล้าในที่นี้ไม่ใช่ความกล้าหาญแบบเข้มแข็งในรูปแบบของการบุกทะลวง แต่คือความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนและความว่างเปล่าโดยตรง การวางสิ่งใดสิ่งหนึ่งหมายความว่า เราต้องพร้อมที่จะสูญเสียสิ่งนั้น หรือแม้กระทั่งสูญเสียตัวตนเดิมของเรา กล้าที่จะปล่อยวางความคิดที่ยึดติด กล้าที่จะปล่อยวางความรู้สึกที่ผูกพัน กล้าที่จะปล่อยวางภาพลักษณ์ของตัวเองที่เคยยึดมั่น การกล้านี้คือการยอมรับว่าความมั่นคงที่แท้จริงไม่ใช่อยู่ที่สิ่งภายนอก หรือแม้กระทั่งตัวตนเดิมของเราแต่อยู่ที่ความรู้ตัวเองและความสงบที่เกิดขึ้นในใจ ความกล้าจากการวางนำไปสู่อะไร เมื่อเรามีความกล้าเผชิญกับความว่างเปล่าและปล่อยวางสิ่งที่เคยยึดติดไว้ เราจะพบว่าในช่องว่างนั้นเองกลับมีพื้นที่ให้เราได้เติบโตและเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง ความว่างเปล่าจะไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไปแต่กลายเป็น พื้นที่ว่างที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา การวางไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอหรือถอยหลัง แต่เป็นการแสดงความกล้าที่แท้จริงในการเผชิญกับความว่างเปล่า ความกล้าในการวางคือการกล้าที่จะปล่อยสิ่งที่ยึดมั่นเดิม เพื่อเปิดใจรับความจริงที่ลึกซึ้งและสงบมากขึ้น เพราะเมื่อเราเรียนรู้ที่จะกล้าวางเราก็จะเข้าใจความหมายของความว่างเปล่าอย่างแท้จริง และสามารถเดินหน้าต่อไปด้วยใจที่เบาสบายและมั่นคง ในชีวิตของคนเราเรามักถูกความยึดติดผูกมัดใจอยู่เสมอ ยึดติดกับสิ่งของยึดติดกับความสำเร็จยึดติดกับความรู้สึกหรือแม้แต่ยึดติดกับความคิดและความเชื่อของตัวเองความยึดติดนี้เป็นเหมือนโซ่ตรวนที่พันธนาการจิตใจทำให้เราเครียดกังวลกลัวสูญเสียและบางครั้งก็กลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้เราไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า วางเพื่อกล้าคือการฝึกใจอย่างหนึ่งที่หมายถึงการรู้จักวางลง ทั้งในแง่ของการปล่อยวางสิ่งที่ยึดติดอย่างไม่จำเป็นและกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ ด้วยใจที่เปิดกว้างปลอดโปร่งไม่ถูกจำกัด ด้วยความกลัวหรือความยึดมั่นถือมั่น ความหมายของวาง คำว่าวางในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการละทิ้งหรือทอดทิ้งสิ่งที่สำคัญไปโดยไม่ใส่ใจ แต่หมายถึงการรู้จักปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ทำให้ใจเราทุกข์หรือยึดติดจนเกินไป ยกตัวอย่างเช่น วางความคาดหวังที่สูงเกินจริงในชีวิต วางความกลัวว่าจะถูกปฏิเสธหรือผิดหวัง วางความยึดมั่นในตัวตนเก่าๆ หรือความเชื่อที่ยึดติดจนปิดกั้นมุมมองใหม่ๆ การวางเหล่านี้ช่วยให้ใจของเราปลอดโปร่งขึ้นเหมือนได้ถอดโซ่ตรวนที่เคยผูกมัดอยู่ ทำให้เกิดความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้มากขึ้น ความหมายของกล้า ความกล้าไม่ได้หมายถึงความกล้าหาญที่ไม่มีความกลัว แต่เป็นความกล้าที่ยอมรับความกลัวนั้นแล้วก้าวผ่านไปได้อย่างมีสติและเข้าใจ เมื่อเราฝึกใจให้วางความยึดติด เราจะกล้าที่จะปล่อยให้ชีวิตเดินไปตามทางของมัน โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์หรือการยืนยันตัวเองจากภายนอก เช่น กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ แม้จะกลัวล้มเหลว กล้าที่จะปล่อยวางความคิดหรือทัศนคติเดิมๆ เพื่อเปิดรับความจริงที่กว้างขึ้น กล้าที่จะยอมรับตัวเองและผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข ความกล้าเช่นนี้จึงเกิดขึ้นจากจิตใจที่วางลงไม่ใช่จากการบังคับหรือฝืนใจ ทำไมการวางถึงนำไปสู่ความกล้า เพราะความยึดติดนั้นมักเป็นแหล่งของความกลัวความกังวลและความทุกข์ ถ้าเรายึดติดกับผลลัพธ์เราจะกลัวความล้มเหลวกลัวว่าทุกอย่างจะพังทลาย ถ้าเรายึดติดกับตัวตนเราจะกลัวการเปลี่ยนแปลงและกลัวว่าคนอื่นจะไม่ยอมรับ ถ้าเรายึดติดกับสิ่งของเราจะกลัวการสูญเสีย แต่เมื่อเราฝึกใจวางลงเราจะเห็นว่าทุกสิ่งเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวเป็นธรรมชาติของโลกที่ไม่หยุดนิ่ง ความกล้าจึงเกิดขึ้นเมื่อใจเราไม่ถูกพันธนาการด้วยความกลัวและความยึดติด เหมือนนกที่ได้ปลดโซ่ตรวนจะบินได้อย่างอิสระและกล้าหาญ วิธีฝึกใจให้วางและกล้า ฝึกสติรู้ตัว เริ่มจากการสังเกตใจตัวเอง เมื่อเห็นความคิดหรือความรู้สึกที่ยึดติดขึ้นมา ให้รู้ตัวและยอมรับโดยไม่ตัดสินเช่น ตอนนี้ใจฉันยึดติดกับความสำเร็จ แล้วค่อยๆปล่อยวางความคิดนั้นไป ฝึกมองความไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยงเราได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความเปลี่ยนแปลง และเห็นว่าสิ่งที่เรายึดติดนั้นก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาการเข้าใจธรรมชาติของความไม่เที่ยงช่วยให้ใจคลายความยึดติด ฝึกใจให้อภัยและเมตตา เมื่อตัวเองและผู้อื่นทำผิดพลาดฝึกให้อภัยและปล่อยวางความโกรธความเจ็บปวดที่ยึดติดอยู่กับอดีต ทำสิ่งใหม่ๆด้วยใจที่เปิดกว้าง ฝึกกล้าที่จะลองทำล้มเหลว และเรียนรู้โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์หรือความล้มเหลวที่เกิดขึ้น ปฏิบัติธรรมและนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิช่วยให้ใจสงบเห็นความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างเป็นกลาง และฝึกปล่อยวางความยึดติดอย่างเป็นธรรมชาติ ประโยชน์ของการวางเพื่อกล้า ลดความทุกข์ในใจเพราะไม่ยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ มีความกล้าและความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะไม่หวั่นไหวจากความกลัวภายนอก เปิดโอกาสให้ตนเองเติบโตทั้งทางจิตใจและทางปัญญา มีความสุขอย่างแท้จริง เพราะมีใจที่ปลอดโปร่ง และไม่ถูกรั้งรัดด้วยความยึดมั่นถือมั่น วางเพื่อกล้าเป็นการฝึกใจที่สำคัญสำหรับชีวิตที่มีความสุขและสงบ มันคือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความยึดติดที่ผูกมัดใจเราไว้เพื่อให้ใจได้กล้าหาญและเปิดกว้างมากขึ้น เมื่อใจวางลงได้เราจะกล้าที่จะเผชิญกับความไม่แน่นอนของชีวิตอย่างมั่นคงและสงบสุข ถ้าอยากมีชีวิตที่กล้าหาญและอิสระก็ต้องเริ่มจากการฝึกใจให้วางลงก่อน แล้วความกล้าก็จะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ กล้าปล่อยกล้าสู้ เข้าใจพลังของการวางในชีวิตประจำวัน ในชีวิตของเราทุกคนมักเต็มไปด้วยเรื่องราวความคิดและอารมณ์มากมายที่ผ่านเข้ามา ทั้งดีและร้ายบางครั้งเราอยากจะยึดมั่นในสิ่งที่รักรักษาความสำเร็จ หรือเก็บกักความสุขเอาไว้ไม่ให้หลุดมือในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญกับความสูญเสีย ความผิดหวังหรือความเจ็บปวดที่ทำให้ใจเราหนักอึ้ง แต่แท้จริงแล้วการใช้ชีวิตอย่างสมดุลไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องยึดติดหรือพยายามควบคุมทุกอย่างจนสุดกำลัง มันคือการเรียนรู้ที่จะวาง ปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นปล่อยวางความยึดมั่นที่ทำให้ใจทุกข์ แล้วพร้อมกันนั้นก็ต้องสู้ กล้าต่อสู้กล้าพยายามกล้าก้าวเดินไปข้างหน้าในสิ่งที่ดีและสำคัญจริงๆ ความหมายของวางในชีวิตประจำวัน คำว่าวางในที่นี้ไม่ใช่การถอดใจหรือยอมแพ้ แต่เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดและกล้าหาญที่จะปล่อยสิ่งที่เกินกำลังหรือสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ออกไปเช่น วางความคาดหวังที่เกินจริงการตั้งความหวังไว้สูงเกินไปอาจทำให้เราเจ็บปวดเมื่อไม่ได้ตามนั้น การวางความคาดหวังเท่าที่เหมาะสม ทำให้ใจเราสงบ และเปิดกว้างต่อความเปลี่ยนแปลง วางความโกรธและความเกลียดชังถือเป็นการปลดปล่อยตัวเองจากบ่วงกรรมของอารมณ์ลบที่มักจะกัดกินใจเราอยู่ข้างใน วางความกลัวและความวิตกกังวล เพื่อไม่ให้ความกลัวบังทางไปสู่โอกาสใหม่ๆ หรือความสุขที่อาจเกิดขึ้นได้ การวางนี้คือการฝึกใจว่าง ไม่ใช่ใจว่างเปล่าแต่เป็นใจที่เปิดรับและปลอดโปร่ง พ้นจากพันธนาการของความยึดมั่นถือเป็นพลังที่สงบและมั่นคงในตัวเอง ความหมายของสู้ในชีวิตประจำวัน แต่การวางไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยทุกอย่างแบบไม่สนใจหรือเป็นคนขี้แพ้ตรงกันข้าม การสู้คือความกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาความท้าทายและความไม่แน่นอนอย่างเต็มใจ สู้เพื่อความดีงามแม้จะเจ็บปวดก็ยังยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้องและมีคุณค่า สู้เพื่อความฝันและเป้าหมายไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคหรือความล้มเหลว เพราะรู้ว่านี่คือการเดินทางของชีวิตที่ควรค่าแก่การต่อสู้ สู้เพื่อการเติบโตทางใจฝึกฝนตัวเองให้เข้มแข็งและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ผ่านการเรียนรู้จากความผิดพลาดและประสบการณ์ ทำไมต้องกล้าปล่อยและกล้าสู้พร้อมกัน ในความเป็นจริงหลายคนอาจคิดว่าการปล่อยวาง คือการถอดใจส่วนการสู้คือการไม่ยอมแพ้แต่หากเราเข้าใจลึกซึ้งจะเห็นว่าทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้ขัดแย้งกันเลย การวางช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความทุกข์ไม่ยึดติดกับความล้มเหลวหรือความผิดหวังมากเกินไป ทำให้เรามีพื้นที่ในใจที่จะฟื้นฟูพลัง การสู้เกิดขึ้นเมื่อเรามีพลังใจที่เข้มแข็งและรู้ว่าควรจะทุ่มเทกับสิ่งใดอย่างมีสติ ไม่ใช่สู้แบบไม่มีจุดหมาย หรือหลงไปกับความยึดติด ดังนั้นการกล้าปล่อยคือการกล้าที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ กล้าที่จะปล่อยวางความเจ็บปวดเก่าๆ ส่วนการกล้าสู้ คือการกล้าที่จะเดินหน้าต่อแม้จะไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แต่ยังเชื่อมั่นในพลังใจของตัวเอง ตัวอย่างการใช้กล้าปล่อยกล้าสู้ในชีวิตจริง เมื่อเจ็บปวดจากความสัมพันธ์ แทนที่จะเก็บความเสียใจไว้จนกดดันใจ การกล้าปล่อยคือการยอมรับและปล่อยความเจ็บปวดนั้นออกมา แล้วกล้าสู้ด้วยการเปิดใจให้ตัวเองได้พบกับความรักใหม่ หรือแม้แต่รักตัวเองมากขึ้น เมื่อทำงานเจอความล้มเหลว กล้าปล่อยคือการไม่เอาความผิดพลาดมาทำร้ายตัวเองอย่างต่อเนื่อง กล้าสู้คือการลุกขึ้นมาเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้นปรับปรุง และเดินหน้าต่อด้วยความมั่นใจ เมื่อชีวิตเจอความไม่แน่นอน กล้าปล่อยคือการยอมรับว่า เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ กล้าสู้คือการพยายามวางแผนและลงมือทำในสิ่งที่ควบคุมได้พร้อมเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่อาจเกิดขึ้น กล้าปล่อยกล้าสู้ คือบทเรียนชีวิตที่สอนให้เราเป็นคนที่มีความสุขและสงบในใจ แม้จะต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายความกล้าที่จะวาง คือการปลดปล่อยตัวเองจากภาระหนักใจส่วนความกล้าที่จะสู้คือพลังที่ผลักดันให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ถ้าเราเข้าใจและฝึกฝนทั้งสองสิ่งนี้ควบคู่กันจะพบว่าชีวิตไม่ว่าจะมีเรื่องราวอย่างไรเราก็จะมี ใจที่แข็งแรงและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน พร้อมที่จะเผชิญและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกๆวัน